จุดที่เรายืนตรงนี้นะฮะก็คือ เขาเรียกสะพานแดง <laughs> ไม่ใช่สะพานแดงบางซื่อนะครับ มันเป็นสะพานแดงข้ามแม่น้ำ อะไร ข้อมูลแล้วก็ไม่มีข้ามน้ำอะไรเอามาแม่น้ำกันแล้วกัน <laughs> ของเมืองโตเกียวเขาเนี่ยฮะโตเกียวคือเมืองหลวงของญี่ปุ่นนะครับ ในปัจจุบัน พรุ่งนี้เราจะไปเกียวโตเมืองหลวงเก่านะครับวันนี้อยู่ที่โตเกียว เมืองหลวงในปัจจุบันที่ว่านี้นะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่คนไปมาหาสู่แถวๆนี้ก็จะมีการถ่ายทำถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเป็นที่ระลึกนะฮะ ผมก็พยายามมองเข้าไปหลังคาตึกดูนะครับ ไอ้เหลืองๆอ่อยๆนั่นนะ <laughs> เหมือนสีทองเนี่ยนะครับ ก็พยายามเพ่งพินิจลองดูนะว่ามันคืออะไรกันแน่เนาะ มันเหมือนกับลูกฟักหรือเปล่าเนี่ยน้ำเต้าหรือเปล่าอ่า หรือว่าหยดน้ำหรือเปล่า ดูให้ดีก็ ย้อนไปยังส่วนตนส่วนตัวของตัวเองนะฮะว่าวันหนึ่งเวลานั้น เรื่องของสมาธิเนี่ยนะครับความจริงนะวันนั้นก็ไม่รู้ว่าสมาธิมันคืออะไรหรอกครับ แต่มันก็หลุดเข้าไปในส่วนที่ไปเห็นไอ้ตัวสเปิร์ม นะของพ่อ นะจิกเข้าไปในไข่ของแม่ เท่านั้นนะฮะก็ได้รู้ว่าอ๋อ ในสเปิร์มตรงนั้นนะฮะเสมือนหนึ่งว่าเป็นรถบรรทุกคันหนึ่ง ย้ำตัวสเปิร์ม หรือว่าตัวอสุจิก็สุดแล้วแต่จะเรียกขานกัน ก็คือรถบรรทุกคันหนึ่ง ไอ้สิ่งของที่อยู่ในรถบรรทุกคันนั้นล่ะมากมายหลายอย่างหลายชนิดก็เรียกว่าบันทึก ไอ้เจ้าบันทึกตรงนี้แหละ ที่เรียกว่าบันทึกภพชาติของตัวเอง ในสเปิร์มนั้น ก็มารู้กับสิ่งเหล่านี้นะว่าตัวเราเองเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ นะหลายคนหลายท่านก็จะ มีสิทธิโดยชอบธรรมนะฮะจะรู้เรื่องตัวของตัวเองทั้งหมด นะเป็นสิทธิโดยชอบธรรมจริงๆแท้ๆนะฮะ ที่ต้องรู้กับสิ่งนั้นเพราะมันเป็นเรื่องของตัวเราเองตัวท่านเองตัวผมเองตัวใครก็ตามในโลกใบนี้ ถ้าสามารถที่จะเจาะลึกเข้าไปอย่างตรงนั้นได้นะครับ เอาละผมเองผมว่าผมเจาะลึกนะ ในส่วนตนส่วนตัวของผมเอง ก็เลยไปร่วงรู้ตัวสมอ๋อ อดีตภพชาติก็เลยมาร่วงรู้เรื่องของความจริงสามประการอริยสัจสาม ทุกข์สมุทัยนิโรธนั่นเองครับผม ไปรู้เรื่องนั้นปุ๊บเท่านั้นนะครับโอ้โหข่าวเนี้ยไอ้ตัวที่มันรู้สารพัดที่มันจะรู้เนี่ย เมื่อรู้แล้วนะฮะผมก็จะปิดปิดบังไว้ทำไม นะผมก็ไม่ได้เอาสิ่งนี้มาซื้อมาขายนะนะ เพียงแต่เล่า ให้ท่านที่กำลังอยู่หน้าจอ ที่เคารพทุกคนทุกท่านจะเป็นหญิงชายต่างวัยต่างขนาดได้กรุณาพิจารณาตัวตนของตัวของเราเองของท่านเองเนี่ยนะฮะคำว่าเราแปลว่าท่านกับผมนะครับ ดูเองว่า สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ตรงเนี้ย มันเจาะลึกเข้ามาในตัวของตัวท่านบ้างไหมหรือเปล่า ถ้ามันลึกไปยังตัวท่านนะฮะก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ร่วมกันนะครับ เพราะผมเองที่พูดนี้ผมก็ไม่ได้หวังอะไร นะฮะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอะไร แต่ มันเป็นเรื่องราวของตัวของตัวเราเองคือตัวผมเองเนี่ยนะครับในสิ่งที่ไปร่วมรู้ใดๆก็ตามทีที่หมวกแล้วก็สิ่งหรือแม้แต่เป็นความสามารถเฉพาะตนเฉพาะตัวในการที่จะรักษาผู้คนโดยการใช้สองมือเปล่านี่นะครับ นะ นี้ พอเวลาดูให้หมดแล้วนะฮะสเปิร์มเนาะ อีกทีหนึ่งนู่นสูงๆก็คือเป็นอะไร tower อะไรของเขาเนี่ย เราจะเดินจากนี่นะครับไปที่นั่นประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร <laughs> ถึงหรือเปล่าไม่รู้เนาะเอาฮะค่อยๆเดินไป ก็บรรยากาศตรงนี้ให้รู้กันเพียงแค่นี้ก็น่าจะพอนะฮะต่อไปนี้ก็จะขึ้นที่สูงส่วนทางผมเองสำหรับเครื่องมือของผมในการที่จะสลายหิมะเนี่ยไปไหนผมก็ทำกลางค่ำกลางคืนก็ทำตลอดนะครับไม่ได้ว่างเว้นเพราะว่าผมรู้ว่า เรามา ทำภารกิจหนึ่ง นะให้กับประชาชนคนญี่ปุ่นเขาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านคนครับ เขาหนาวเย็นหนาวเหน็บจริงครับแม้ว่า ท้องฟ้าจะโปร่งใสแสงแดดเจิดจ้าเจิดจรัสนะฮะแต่อากาศหนาวเย็นเนี่ยฮะมันยังคงหนาวเย็นกันอยู่ ใช่ไหมครับ วันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นลบหกองศานะ ลบหกองศาเซลเซียสนะครับก็ค่อยๆเดินไปครับ อ่า ไอ้ความจริงเย็นที่นี่ที่โตเกียวเนี่ยฮะกับเย็น ที่ นู่นนะครับ <laughs> นู่นคืออะไร <laughs> เกาะฮอกไกโดนะครับ เย็นที่นู่นมันจะหนาวเหน็บกว่า เย็นที่นู่นมันก็มี หิมะโปรยลงมาด้วยโอ้โหอยู่ในท่ามกลางหิมะนั้นมันสุดแสนที่จะบรรเจิดบ้างนะครับ นั่นแต่ที่นี่ไม่มีฮะหิมะไม่มีหิมะลง นะนะนะเชื่อว่าวันพรุ่งนี้คงจะต้องไปเจอหิมะกันที่ อะไรล่ะ เดี๋ยวนะเมืองอะไรที่จะไปวันพรุ่งนี้ นะ ไปก็จะรู้เองนะ <laughs> ผมเองนี่เป็นประเภทปัจจุบันทันสมัยใหม่เสมอ อนาคตนาทีต่อไปชั่วโมงต่อไป อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็แค่นั้นเองอะไรกันนักกันหนามนุษย์เนี่ย สำคัญแต่เพียงว่าเรา ทำหน้าที่อะไรมีภารกิจอะไรอยู่ทางท่านที่ <coughs> ที่บ้านใครบ้านใครนะอย่าลืมนะครับประกอบอาชีพชอบเอาไว้นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้อง ปฏิบัติประจำวัน มนุษย์ไม่มีอาชีพมันยุ่งจริงนะครับทราบไว้ นะจะไปอาศัยพึ่งพาใครต่อใคร มันก็พึ่งพาได้ในระดับหนึ่ง แต่เอาทั้งหมดชั่วชีวิตคงไม่ไหวหรอกครับ จำไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำอะไรให้ได้ไม่มีหาให้มี ไม่พอหาให้พอ ของอยู่ของกินของใช้ของเก็บ ท่องไว้มันขึ้นใจไว้ ได้เท่านั้นซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน แต่ที่แน่ๆคือต้อง ประกอบอาชีพนะคนญี่ปุ่นเขาจะหนักมากนะครับเรื่องของการงาน ก็ถือว่าชีวิตจิตใจของเขาอยู่ที่งานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ได้แต่ เขาก็เชิดชูบูชางานทุกๆคนเขาให้เกียรติกันทุกๆคนนะครับ อ่านะอย่าไปดูถูกผมเป็นคนที่พูดเสมอว่ารู้จักกับผมแล้ว นะห้าม ห้าม ดูถูก เหยียดหยามทั้งคนและสัตว์ที่เขาด้อยโอกาสกว่า เรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอได้โปรดให้เข้าใจตรงกัน นะเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ มันถึงจะไปด้วยกันได้นะทัศนคติของท่าน กับของผม ถ้ามันอยู่ในโซนเดียวกัน มันก็จะไปด้วยกันได้ แต่ถ้าหากว่ามันคนละโซนคนละมือก็จะมีคอนฟ lict ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีหรอกครับ นะยังไงก็ตามที ท่านก็ไม่ใช่ผมผมก็ไม่ใช่ท่านเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในแต่ละ unit ของมนุษยชาตินี้เจ็ดพันกว่าล้านคนมันไม่เหมือนกันเลยครับยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ ขอได้โปรดเข้าใจจุดนี้ให้ชัดเจน แต่ความไม่เหมือนเรียกว่าความต่างนั่นไม่ใช่เอาความต่างนั้นอย่าเอาความต่างกันมาทะเลาะเบาะแว้งกัน ขอมากๆเรื่องนี้เลยครับ อย่าตบตีกันอย่าเข่นฆ่ากัน นะใครก็ตามที่ทำหน้าที่อะไรก็ขอให้ทำหน้าที่ตรงนั้นเอาไป หน้าที่ที่ว่านั้นนะต้องทำเพื่อคนรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป ไม่ใช่หน้าที่มือใครยาวสาวได้สาวเอาเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ ยังไงก็ไปไม่รอดนะฮะ มนุษย์มัน อย่างมากก็กินใช้ก็แค่นั้นเอง ของอยู่ของกินของใช้ นะของเก็บ เก็บไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนะสมบัติผลัดกันชมเหล่านี้เป็นต้น อย่าไปสต็อกกันไว้จนเกินเหตุเกินปัจจัยนะครับ คนที่มั่งมีสีสุขขอได้โปรดให้เข้าใจหน่อย แต่เรื่องพันอย่างนี้ มันก็ต้องแชร์กันหน่อยครับ นะนะนะสุดท้ายแล้ว มันก็ เอ่ออะไรล่ะ มันก็หอบไปได้ไม่ได้ท่านก็รู้ผมก็รู้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะโอ้โหตึกเขา ว้าว เอา เอาเอาเอา นี่แหละครับคือความเจริญด้านวัตถุเขาเรียกว่าศิวิไล สะอาดสะอ้านหน่อยสองข้างทางเขา บ้านเมืองเขาจะไม่มีฝุ่นนะฮะ <laughs> อากาศมันเย็นมันหาฝุ่นไม่ได้เลย นะบ้านเมืองที่ <coughs> ไม่มีฝุ่น ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศโปร่ง นะโปร่งสบายแต่หนาวเหน็บนะฮะในเรื่องหนาวเย็นยังไม่ต้องพูดถึง <laughs> นู่นนะ ตัว tower นี่ ค่อยๆเดินไปครับเท่าไหร่เท่านั้น ออกกำลังกายไปด้วยดูบ้านเมืองเข้าไปด้วย แต่ความจริงขึ้นรถมันก็จื้อจ้าจื้อจ้าดเดี๋ยวก็ถึงแล้ว แต่ก็ลงใต้ดินที่ว่า ไปโผล่นู่นแหละปลายทาง โอเคในการเดินทางครั้งนี้ก็ ถือว่าได้บรรยากาศ ได้ถ่ายทอดทั้งความรู้สึกส่วนตนส่วนตัว กับสถานที่จริง นะ เวลาจริงสู่ท่านทั้งหลายที่อยู่หน้าจอ จะอยู่ใกล้ไกล ซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน อ้าว leader ซ้ายโอเคครับ ต้องอาศัย leader ครับ <coughs> ก็ต้องยกเครดิตให้ leader เขาครับงานนี้ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ผิดพลาด เรื่องของเวลาสถานที่ นะก็ไปตามตอนนี้เข้าซอยก็หน่อยอ๋อดูสิ ถนนเขาซอยเล็กนิดเดียวนะฮะแต่มันสะอาดสะอ้าน เออ <laughs> นะ ตรงๆเลยทีเนี้ย โอเคตอนนี้ใส่ตรงๆเลยล่ะ tower นะ <laughs> อีกไม่กี่ก้าวก็ถึง แต่ว่าสบาย ไอ้เรื่องของเครื่องมือผมไม่ต้องพูดถึงไปในของทำผมอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ไอ้สิ่งนี้นะฮะผู้คนที่สงสัยจัง ผมทำฝนก็เหมือนกันสงสัยจัง ไม่เป็นไรครับผมจะเขียนเอาไว้เป็นเรื่องราวในเรื่องเหล่านี้ครับท่านที่ สงสัย อีกคำหนึ่งอยากจะบอก สู่กันฟังนะฮะเพราะว่าเป้าหมายในการมาญี่ปุ่นคราวนี้ก็มาสลายหิมะ เป็นภารกิจหนึ่งของ บ้านเราทีวีก็ว่าได้หรือ ศูนย์วิจัยพลังงานรักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ก็ว่าได้ แต่พวกเราสามชีวิต <laughs> เดินทางกันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ มันเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เก่าในศตวรรษที่ยี่สิบนั้นชะลอชะลอไว้ก่อนครับท่านที่ มีความเห็นต่างนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นการต่อยอดซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อยอดซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าคิดในทางที่สร้างสรรค์นะ ค่าคงที่ตรงนี้ อย่าลืมนะวิทยาศาสตร์เขาปฏิเสธค่าคงที่โดยสิ้นเชิงนะครับอืม แล้วก็ก๊าซอีเทอร์ เขาก็ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน นะครับ เขาจะมาพูดอยู่คำหนึ่งทาง วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เนี่ยฮะในกลุ่ม top สิบ หรือว่า five five top top five top สิบ นะครับของ นักวิทยาศาสตร์เอกของโลกนะครับ เขาจะบอกว่าเขาไปเจอ พลังงานตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นพลังงานมืด นะครับ ในเอกภพนี้มีทั้งหมด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาเห็นเป็นความมืดนะครับ แต่ผมเห็นเป็นความใสทีเนี้ยเห็นไหม มันคอนฟ lict กันเลยแล้วฮะมันตรงข้ามกันละกันทันที เพราะว่าเขาเห็น ในอะไร ในจออ่าอ่า ในห้องแลบของเขา ส่วนทางผมเห็นได้ใน กรอบของ อะไรล่ะ ศาสตร์ด้านจิตก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นมันจะต่างกัน ความต่างกันนั้นมันก็ไม่ใช่กับเอามาทะเลาะกันนะครับ ความต่างก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่นำมาทะเลาะกัน แต่ความต่างถ้าหากว่าเปิดใจเข้าหากันและกันแล้วมันก็จะเป็นการต่อยอดของกันและกัน เข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่สนใจใฝ่รู้ ในเรื่องของวิชาการของโลก นะครับ กับ สนใจใฝ่รู้ ในกรอบของ ศาสนาในระดับ พระธรรมพระพุทธธรรมหรือ ในระดับที่เรียกว่า The God พระเจ้านะฮะ แต่ผมเองผมใช้คำพูดว่า Pure Energy นะครับคือพลังงานที่ บริสุทธิ์นั่นเองนะครับผมจะมาใช้คำนี้ ในการที่จะ อธิบายขยายความในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นะมันเป็นการค้นพบ ใหม่ <laughs> เป็นการพ้นค้นพบในสิ่งที่ ผมก็เชื่อมั่นว่าเป็นเรื่องของมหัศจรรย์ ในส่วนตนส่วนตัวผมนะ แต่ความมหัศจรรย์ตรงนั้นนะมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งยวด สำหรับใครต่อใคร ที่สนใจใฝ่รู้ก็แค่นั้นเองนะครับ งั้นขอได้โปรดอย่าเอาฐานความรู้เดิมๆของแต่ละท่าน เข้ามา อะไรนะ มาวินิจฉัยชี้ขาดสิ่งเหล่านี้ นะ ฝากฝากกันไปหน่อยครับผมก็เห็นใจน่าเห็นใจ เพราะว่าแต่ละศาสตร์ที่ท่านร่ำเรียนเขียนอ่านมา ผมก็ว่าผม มีหูมีตานะ <laughs> แม้ว่าผมจะไม่ได้เข้าคอร์ส ในการเรียนรู้มาโดยตรงโดยการคำนวณ ครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนี้มันคำนวณไม่ได้หรอกครับ <laughs> ตัวเลขการคำนวณไม่มีทางได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางด้าน วิชาคณิตศาสตร์ก็คือทางด้านทฤษฎี หรือแม้แต่ ไอน์สไตน์ที่เขาให้ไว้สมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนั้นเขาจะ วินิจฉัยขาดโดยทฤษฎีก็คือการคำนวณนั่นเองครับ แต่ในทางปฏิบัติเท่านั้นต่างหาก ที่มันไม่สามารถที่จะ ทำให้ได้ นะ ยกเว้นทำระเบิดปรมาณู ทำอาวุธนิวเคลียร์กัน ห้ำหั่นกันเข่นฆ่ากัน อันตรายมากมายมหาศาลนะครับ นั่นแล้วก็ ยอดเยี่ยมไปสำหรับเขานะครับ แต่เรามองเห็นแล้วนะว่าสิ่งนั้นมันอันตราย แต่คำว่าอันตรายตรงนั้นนะฮะ จะพูดยังไงเขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วแหละในส่วนเขาก็แล้วกันนะ แต่ส่วนเราเราก็พยายาม ทำไปตามในสิ่งที่เรา เข้าใจว่าเชื่อมั่นว่า มันเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์กับ มนุษยชาติทั้งทางด้านสุขภาพและ สิ่งแวดล้อมเอาล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงจะเดินข้ามถนนละ โอเค thank you very big สำหรับท่านที่ ติดตามเรามานะครับ ขอบคุณมากครับ